สวัสดีครับ พี่ขอแนะนำตัวนะครับ พี่ชื่อสันติศรีวุฒิชาญ รหัส สองเก้าสองศูนย์หนึ่งห้าเก้า ภาควิชาเคมีครับ วันนี้พี่มาในนามนายกสมาคมศิษย์เก่า ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานะครับ สี่ปีที่ผ่านมา ในรั้วมหาวิทยาลัยของน้องๆเนี่ยก็คงเต็มไปด้วยความประทับใจความสนุกสนานนะครับ สมาคม ได้ดำเนินกิจการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ร่วมกับคณะและน้องๆ เช่น งานค่ายอาสา งานหาทุนเข้ากองทุนทุกกระปุกนะครับ ทุนบานบุรี กองทุนฉุกเฉิน ทุนช่วยเหลือศิษย์เก่าและบุตรธิดา จัดให้ศิษย์เก่าที่มีความสามารถ มาอบรมวิชาการต่างๆ ให้น้องๆ เป็นคอร์สคอร์สไปนะครับ ในปีนี้ในปีที่ผ่านมานะฮะ ยังจัดตั้งกลุ่ม Facebook นะครับ วิทยา พี เอส ยู Marketplace ให้ศิษย์เก่าได้มีโอกาส ใช้เป็นช่องทางทางด้านเศรษฐกิจ และการเกื้อกูลกันในหลายๆมิติในหลายๆเรื่องนะครับ จึงขอให้น้องๆรีบสมัครเข้าเป็นสมาชิก ใช้ประโยชน์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และเป็นประเพณีประจำปีของ พวกเราเลยนะครับ ที่จะจัดงานไซไนท์งานไซไนท์ในปีหน้า คิดว่าจะจัดที่หาดใหญ่ ไซไนท์เป็นประเพณีที่ดีงามครับ ที่รุ่นพี่จะได้เจอรุ่นน้องที่เพิ่งจบ โดยน้องๆจะได้เข้าร่วมงานฟรีนะครับ ยังไงน้องก็ต้องตามข่าวด้วย เมื่อ น้องสำเร็จจากการศึกษาออกจากรั้วมหาวิทยาลัยไปแล้ว เส้นทางชีวิตของทุกๆคนก็จะแตกต่างกันออกไป บางคนก็เรียนต่อ บางคนก็ทำงานนะฮะ ขอพี่ขอเสริมว่า ความสำเร็จที่แท้จริงคือ นอกจากเราสามารถจะช่วยเหลือตัวเราเอง ช่วยเหลือครอบครัวเรานะครับ ญาติพี่น้องเรา หรือเพื่อนๆเราแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถช่วยเหลือสังคมได้โดยที่เราไม่เดือดร้อน นั่นคือความสำเร็จขั้นสูงสุด ในโอกาส ที่น้องๆได้รับปริญญา พี่ขออวยพรให้น้องๆบัณฑิต ไซ ห้าสิบเอ็ดและไซห้าสิบสอง ทุกท่าน จงประสบ ผลสำเร็จดังหวัง และมีความสุขความเจริญ มีชื่อเสียง ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และเมื่อมีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมเยียนพบปะ พี่ๆน้องๆศิษย์เก่า และ คณะวิทยา ของเรา ด้วยกันครับ สวัสดีครับ